เจ้าจงบอกเถิดนา อย่ารอช้า รีบเอื้อนเอ่ยเร็วพลัน เจ้าบินไปแห่งใดนก เจ้าบินไปแห่งใด ฝากไปที่ได้ไหมนก เจ้าร้องที่ฉันเฝ้าคอย คอยดูความรัก
เลื่อนนิดนึงไอ้น้อง
ไปแห่งใดนก เจ้าบินไปแห่งใด ฝากถึงคนที่ฉันเฝ้า
ที่อย่างแล้วโซ่มาอย่างนั้น
คอย
หวานก็ไปบงที่แล้ว
หากเจอเขา
เอาเป็นไม้มานี่อัน
เจ้าจงบอก
เดี๋ยวเอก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 
รีบเอื้อนเอ่ยเร็วพลัน บอกว่าฉันคอยรักคอยรอคอยพนอเฝ้ารอทุกวัน ฝากไปที่ได้ไหมนกเจ้าวันนำข่าวไป
ของพี่กะทิกี่ไม้ลูกไม้เดียวกะ ไม้เดียว
งานมาเยอะนี่
เข้าใจ ถึงคนที่ฉันเฝ้า
คนละถุงใช่ไหม
แดงแดงแดงเออโทษโทษโทษ
ดำๆเสียบไม้
มาลูกมาลูกมาหน่อยขึ้นมาต่อจันต่อยต่อยพอละ ทุกคนมายืนล้อมเลย เอาให้มันถอยไป ลูกพี่ขอลูกพี่ขยับอันตั้งหน้าให้มันกว้างหน่อยหรือไม่ก็
เอาค่ะ
พูดถึงว่าไอ การขายปลาหมึกย่างกับไอ้อย่างเงี้ยเพราะในปัจจุบันเนี่ยอาจจะหาได้ยากละ กับการที่ทำไมพี่ถึงเลือกถึงมาขายแล้วว่าพูดถึงว่าอย่างเงี้ยครับ
อ๋อไปเป็นในพ่อค้าไอ้ส้มผลไม้
อืม
ช่วงนี้ผลไม้ไม่มีมีแต่ส้ม
ครับ
ส้ม ก็ เลยมาขายปลาหมึกนี่แหละ
อืมแล้วว่าปลาหมึกเนี่ยมันพูดถึงว่าต้องมันต้องเป็นสมัยก่อนเนาะและยิ่งหน้าหนาวๆเนี่ยขายดีไหมครับพี่
ครับ มันเป็นหน้าเนี่ยขายดี
อืม
มันหน้างานพวกงานปอยหลวงงานกฐินอะไร งานแต่งงานไม่แต่งานศพก็ขายได้
อืม จากไม้ละ5 บาท10 บาทอย่างเงี้ย ได้เยอะไหมครับพี่
ก็รายได้ต่อวันก็ไม่แน่ไม่นอน ก็วันก็500 1,000 2,000แล้วแต่ยอดขาย3,000ก็หารครึ่ง
อืม
ขาย 3,000ก็ได้
ก็คืออย่างน้อยอะมีอย่างน้อยวันละ500ละ
แน่นอน
อืม
500 1,000ถ้าขาย2,000ก็ได้1,000 บาท หักค่าน้ำมันสองคนถ้ากินก็แค่นี้
ถ้าเรามองว่าถึงว่าอันเนี้ยมันคือมันแบบว่าอาชีพเมื่อก่อนสมัยก่อนเนาะที่มันไม่ค่อยมีอะทำไมถึงเลือกกลับมา
เราพลิกแพลงพลิกแพลงจากสมัยเก่าเราต้องมาเติมของเยอะใส่ของเยอะ
และความนิยมปัจจุบันเป็นยังไงครับ
ครับ ถ้าตามงานมีตลอด
อืม
ขายดีตลอด มันเป็น ที่อื่นไม่มีอ่ะกรุงเทพไม่มี อย่างเงี้ยไม่มีอ่ะ <laughs> มีก็มีตามปั๊มน้ำมันมีตามเนี้ยถ้าตามงานตามอะไรแค่นั้นเอง ถ้าตามวงลงเล่าตามหมู่บ้านนะไม่มีอ่ะ มีที่เชียงใหม่เนี่ย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอชื่อกัน อยู่ในกระเป๋า
ขายดีดีกว่าทุกหน้า
อืม
มันจะมีงานเยอะ
เยอะไหมครับ
ลงทุนนี่เหรอครับมันที่หนักสุดก็คือลงทุนแค่ รถ กับตัวนี้เอง ของพวกนี้ลงทุนครั้งเดียว มันก็จะได้กินตลอดหมุนเวียนตลอด
อืมประมาณเท่าไหร่พี่ถ้าพูดถึงว่า
ตัวลงทุนตัวนี้นะตัวนี้ไม่ถึง5,000 บาทจะขายได้ทั้งปีทั้งเขาจะหมุนเวียน
อ๋อเราก็หมุนเวียนเราอยู่เรื่อยๆก็คือหนึ่ง
ใช่แต่ว่าที่ลงทุนหนักสุดคือรถกับตัวนี้
5,000 บาท อืม
รถพ่วงกับตัวนี้
กับปัจจุบันเนี่ยพูดถึงว่า กับรายได้อย่างในสิ่งที่ไอ้ เขาเรียกว่าตอนนี้มันวิกฤตโควิดเนาะ ดีไหมครับพี่
เพราะว่าดีมันก็น่าดีแบบอื่นอ่ะดีกว่าอย่างอื่นเยอะดีกว่าทำงานก่อสร้างดีกว่าทำงาน
เราใช้เวลาเฉพาะกลางคืนแล้วก็หมุนวนวนเวียนไป
ครับโอเคใช่
ไปตามงานตามสถานที่ต่าง
แต่ที่แล้วเนี่ยวงเล่าวันเกิดนี่ได้หมด
ๆอืม
ขึ้นวันมงวันใหม่
ก็ได้ขายตลอด
ขายตลอดไม่ได้มากเลยน้อยไม่ได้ตรงนี้ก็ได้ที่อื่นได้ที่อื่นก็มันจะ
แต่เราก็เลือกอยู่ตามอำเภอ
ครับมันก็เรามันต้องมี ร้านเหล้าก็ขายได้ ตามร้านเหล้าตามสถานบันเทิงเงี้ย
เอาเพลงอ่ะ เพลงอ่ะ
8,000ก็ได้ 4,000
โอ้แปดไปก็แปดไปก็พัน
ทำจะได้ครึ่งต่อครึ่งอ่ะ
ไปตามร้านเหล้า
ตามร้านเหล้า
วันนี้ก็จะไปงานศพ
เป็นทีหมดละ